เอาเลยครับก่อนอื่นก็เราขอกราบนมัสการถึงคุณของพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และพร้อมกันนี้ครับเราขอกราบเรียนไปถึง คณาจารย์ทุกๆท่าน ตลอดถึงนักศึกษาคณะกรรมการ ครับที่ได้นำพาหนังตะลุงซึ่งเป็นการประดุงศิลปิน ทางการแสดงประเภทพื้นเมืองของเราชาวใต้ ขณะเป็นครั้งแรกครับ คืนนี้ก็เป็นคืนที่สอง ที่กระผมได้มีโอกาส นำศิลปะอันนี้เข้ามา ครับเรา14จังหวัดภาคใต้นับแต่ชุมพรลงไปจนถึงนราธิวาส ก็เราถือว่าเสียงโมงเสียงจริงเสียงปีนี่ครับ ฟังกันยาก ฉะนี้พี่น้องได้จากถิ่นภาคใต้มานานๆครับ เมื่อได้ยินสิ่งอันนี้ก็ทำให้รำลึกนึกถึงความหลังเมื่อครั้งสมัยอยู่ทางถิ่นภาคใต้ ครับเราถือว่าศิลปินของพื้นเมืองไม่ว่าจะเป็นถิ่นหนึ่งภาคใดก็แล้วแต่แล้วครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องอนุรักษ์เป็นสิ่งที่เราจะต้องสืบทอด คืนนี้ครับคนที่เราจะได้จากอำลากันไป ก็ยังไม่รู้ว่าต่อใดจะได้มีโอกาสกันแล้วนะครับ การเราชาวคณะทุกคนขอน้อมกราบ ขอพระคุณถึงน้ำใจไมตรีพี่น้องทุกๆท่าน นักศึกษาทุกๆคน คณาจารย์ทุกๆท่านที่ได้ให้การต้อนรับให้ความอนุเคราะห์แก่เราชาวคณะ คุณพีจารึก คุณมนตรี ซึ่งท่านก็เป็นประธานชมรมชาวใต้อยู่ที่เชียงใหม่ กันนี้ ก็เราถือว่า เป็นผู้ที่ได้ให้การต้อนรับท่านดร.เทพพงษ์ปานิช ครับก็เป็นผู้ที่ได้ให้การสนับสนุนอย่างยิ่งกระผมก็ยังไม่ได้ไปกราบคารวะทานแต่ก็ก่อนอื่นก็แสดงความ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่าน ได้มีทายาทเป็นผู้ชายขึ้นมาได้ข้าวว่านั้นนะครับ เอาละครับคืนนี้ก่อนที่เราจะจากกันไปก่อนที่ลมหนาวมันจะเข้ามามากกว่านี้ ครับและคืนนี้ก็ได้ข้าวว่าหนาวกันอย่างมาก ครับพวกผมชาวภาคใต้นี่ครับอากาศหนาวๆไม่เคยได้พบ อันนี้มาพบกันที่นี่ก็รู้สึกว่าบายอกบายใจ การหนังน้ำมูกเลยนอนน้ำมูกย่อยกันไล่ๆคน จากวันนี้บรรดาลูกคู่สมาชิกก็ได้รับการนำพากลับไปท่องเที่ยวกันจนถึงยอดของเชียงใหม่แล้ว ครับจังหวะได้ขึ้นไปเตะดอยกันแล้ว การลงดอยกันมากับเปรี้ยกันไปมั่งเป็นธรรมดา ครับคืนนี้ผมจะนำเอาจินตนิยายของหนังตะลุงแล้วครับมาเล่าสู่กันฟังจะมีไล่ฐานแฟนๆบอกว่าให้ผมต่ออันนิยายเรื่องเมื่อคืนครับถ้าเราจะต่อกันไปกับฐานที่มาชมกันไหมคงไม่รู้จักตอน ครับพี่น้องครับผมจะเอานิยายอีกรูปแบบนึง ให้พี่น้องได้ดูได้ชมครับ คือตอนนี้หนังตะลุงของเรานะครับการพัฒนาในด้านนิยายนั้นเป็นสามระบบหรือว่าสามลักษณะแล้ว และคืนนี้ผมนำเอานิยายประเภทเรียกว่า หนังตะลุงดึกดำบรรพ์ครับคือมีกันมียักษ์มีม่านอะไรกันนั่นคือหนังตะลุงแรกเริ่มต้นกัน คราวนี้อีกยุคหนึ่งครับคือหนังตะลุงยุคกลางนี่มันเป็นเรื่องของจักรจักรวงวง แล้วก็หนังตะลุงอีกยุคหนึ่งคือยุคปัจจุบันครับคือเป็นนิยายในปัจจุบัน ครับคืนนี้ผมจะนำเอานิยายยุคกลางพี่น้องกลับมาเล่าสู่กันฟังอะไรได้ดูกันในลักษณะของยุคกลางอันนี้ไม่อยากไม่มานแล้วนะครับจะให้ได้ชมกันในนิยายชื่อเรื่องว่า ยอดกตัญญูนะครับเรื่องนี้ก็เป็นนิยายที่น่าดูน่าชมเหมือนกัน จากนิยายเรื่องยอดกตัญญูครับผมจะนำมาเล่าสู่กันฟังพี่น้องห้าชาติหนังนอนกันในใบออกใบใจนะครับนานๆกันแล้วต่อได้ชมได้ดูนั่งตะลุงกันใต้ที่สุดนี้ครับกับผมกราบ อาราธนาถึงคุณของพระศรีรัตนตรัยและ บารมีของแม่โจ ดลบันดาลในท่านผู้มีเกียรติที่เคารพตลอดถึงนักศึกษา และเราชาวคณะนั้น ประสบความสุขความเจริญตลอดปี 2534 โดยทั่วกัน ติดตามมาความเข้าใจจินตนิยายยอดกตัญญูนับแต่ช่วงเวลานี้เป็นต้นไป สวัสดีครับ กตัญญูกตเวทิตา การกตัญญูรู้คุณเป็นเครื่องหมายของคนดี ครับเจริญสุขสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพมิตรรักนักชม และก็พ่อแม่พี่น้องในท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่หรือใกล้เคียง ท่านคงจะ ไม่คุ้นเคยกับศิลปะประเภทอย่างนี้ครับอันนี้เป็นศิลปะประจำถิ่นประเภทหนังตะลุง ของชาวใต้ ซึ่งเป็นคู่กับมโนรารองแงงเพลงบอก มันมีหลายๆรูปแบบครับ นี่เป็นเพียงรูปแบบหนึ่งของศิลปะหนังตะลุง อันนี้พี่น้องที่ไม่เข้าใจก็กับผมเชื่อแน่ว่านักศึกษาที่เป็นลูกหลานของชาวใต้คงจะ ให้คำแนะนำ เพื่อความเข้าใจ ในนิยายอันนี้กันได้ นะครับคืนนี้จากจินนิยายเรื่องยอดกตัญญูที่กับผมจะนำมาเล่าสู่กันฟัง บัดนี้เวลาของความสำราญที่เราจะมอบผ่าน ทางสาระนิยายจะเริ่มต้นนับแต่ช่วงเวลานี้ครับท่านผู้ชม โอ้ แล้วว่าโอ้โอ้ โลกเราหมุนวนแล้วชีวิตคนนี้เราวนตามโลก แล้วสุขทุกโศกย่อมวนเวียนดูแล้วเปลี่ยนแปรผัน ด้วยเวลาเปรียบเงินทองแล้วของสำคัญเราควรขยันมั่นทำเราควรสร้างแต่กรรมดี อนิจจังแล้วสังขารเมื่อนานแล้วมันคงมีแคล้วเราตายจาก ชีวิตมนุษย์เราเป็นซากผี มิได้จำกัดว่าเป็นคนจะจนหรือมี เราตายต้มปืนปัตตภี ชีวิตนี้มีตามตน เราอย่าตะนงลงอยู่เลยว่านุ่มสาวเมื่อแก่เต้าจีบวางไว้ ชีวิตเราไร้เหตุผล พอเหลือแต่คุณงามหรือความดี นี่คือกาคนและบุญกุศลเป็นเครื่องพา หรือไงชีวิตเราตาวร เราไงชีวิตเราตาวร ท่านผู้ชมที่เคารพครับ นับแต่ช่วงเวลานี้ครับกระผมจะสมมติไอ้จอผ้าขาวผืนนี้ฮะ มันเป็นโลกแคบๆขึ้นมาสักโลกหนึ่ง แล้วทุกๆชีวิตบนจอผ้าขาวนี้กระผมจะสวมวิญญาณให้มีบทบาทไปตามหน้าที่ของสาระนิยาย บางคนก็เป็นคนดีบางคนก็เป็นคนที่ไม่ดี แต่ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะมอบหมายความสำราญแด่มิตรรักนักชม เราไม่มีเจตนาอื่นใดที่จะเหนือไปจากอันนั้น สิ่งใดที่เป็นสาระประโยชน์กับผมใคร่จะขอมอบ ให้แด่มิตรรักนักชมโดยเฉพาะ นักศึกษาท่านผู้มีเกียรติณสถาบันของแม่โจ้แห่งนี้ จุดเริ่มต้นของนิยายเรื่องนี้พี่น้องครับกระผมจะขอริเริ่มขึ้นณสถานที่ ของพระมหานครที่มีชื่อว่ากนกนคร จุดเริ่มต้นของนิยายเรื่องนี้พี่น้องครับกระผมจะขอริเริ่มขึ้นณสถานที่ ของพระมหานครที่มีชื่อว่ากนกนคร องค์ราชาผู้เป็นพระประมุขพระองค์ทรงพระนามว่า องค์ราชาสุวรรณวงศ์ สำหรับองค์พระบรมราชินี คือพระนางเจ้าบรรจงจิต ขณะนี้พระแม่เจ้าบรรจงจิตได้เกิดการประชวรซึ่งเป็นเวลา ก็แรมปีแล้ว จนทำให้องค์ราชาสุวรรณวงศ์พระองค์ก็มีความกลุ้มพระทัยในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมา วันนี้พระองค์ได้ทรงรับสั่งให้ราชบุตรของพระองค์ทั้งสาม มีเจ้าชายจักรเทพเจ้าชายจักรทองและเจ้าชายจักริดตั้งแต่พระเชษฐาใหญ่ไปจนถึงพระอนุชาเล็กตามลำดับ ได้ขึ้นมากราบบังคมทูลต่อพระองค์ในยามนี้ องค์ราชาสุวรรณวงศ์มีอะไรจะทรงรับสั่งสนทนาหารือกับเหล่าราชบุตรทั้งสาม ครับพี่น้องครับจุดเริ่มต้นของนิยาย ยอดกตัญญูกับผมจะเริ่มณจุดตรงนี้ ติดตามหาความเข้าใจเนื้อหาสาระของนิยายนับแต่ช่วงนี้ครับท่านผู้ชม โอ้เราจะย้อนความหลังว่ายังมีเรื่อง เหล่านี้ขึ้นมาเป็นเบื้องบท เราย้อนความหลังยังมีเรื่องเป็นเบื้องบทกล่าวกำหนดถึงประเทศ แล้วแก่กรุงศรี มีกษัตริย์สุวรรณวงศ์พร้อมด้วยองค์ราชินี ทำหน้าที่บริหาร การแผ่นดิน ประชาชนแซ่ซองจะล่องหยดเกียรติปรากฏแล้วเกรียงไกร ไปทั่วทิน เป็นจัดแก้วเหล่าจัดตองข้องตานิน องค์บดินทร์ผู้ประดุงความรุ่งเรือง ประชาชนคนตัวแก่ประเทศชาติใจสะอาดเปี่ยมธรรมะ อยู่ในร่มผ้าเหลือง จึงอยู่เย็นแล้วเป็นสุขกันตัวทุกมุมเมือง แต่มามีเรื่องโรคร้ายไหว้องค์ราชินี พระจอมวงศ์ทรงคิดจิตกังวลหาเหตุผล ก็ยังไม่ได้ ในเรื่องนี้ ยามรุ่งแจ้งแล้วแสงทอง แล้วสาดส่องลงตานี้เธอทำหน้าที่สนทนา เมื่อสามโอรสาขึ้นบังคม อนุเหอขึ้นบังคม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ก็กราบถวายบังคมเสด็จพ่อ และวันนี้หม่อมฉันจักรเทพน้องจักรทองและก็น้องจักรกฤษ ได้กราบถวายบังคมเสด็จพ่อตามที่ ได้ทรงมีพระกระแสรับสั่งไปเจ้าค่ะ หวัดดีลูกเอ้ยจักรเทพ จักรเทพนี้เธอเป็นพี่ใหญ่หรือว่าเป็นพี่คนโตเป็นพี่ของน้องๆทั้งสอง พระเจ้าค่ะ คราวนี้การที่เราจะเป็นพี่คนโตนะลูกนะเราต้องโตทั้งร่างกายทั้งจิตใจทั้งความรับผิดชอบ เธอจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆเพื่อจะได้เอาแบบอย่างที่ดีต่อไป ความดีของลูกนี่มันเป็นผลอันความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของพ่อแม่ หม่อมฉันรับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ ลูกกราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ คราวนี้จักรทองนะลูกเธอเป็นตัวเชื่อม เป็นทั้งพี่และก็เป็นทั้งน้อง เป็นพี่ชายของจักริดเขาพระเจ้าค่ะและเป็นน้องชายของพี่จักรเทพถูกต้องพระเจ้าค่ะ เธอต้องรับว่าคุณงามความดีจากพี่แล้วก็ถ่ายทอดไปถึงน้องนะ หม่อมฉันรับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ ลูกกราบถวายบังคมเสด็จพ่อพระเจ้าค่ะหวัดดีลูกจักริด เธอนั้นอายุยังไม่ถึง20นะลูกนะ คือหมายถึงว่าประสบการณ์อะไรใน อายุในวัยของเธอนั้นต้องคอยดูพี่ๆเขา นะตัวเธอโตเท่ากันจริงแต่ประสบการณ์ด้อยกว่าเพราะนั้นเราจะต้องยอมรับปฏิบัติในสิ่งที่ถูกที่ควร หม่อมฉันรับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ สิ่งที่พ่อเองไม่สบายใจลูกทั้งสามและประชาชนในนคร กนกนครก็ทราบ นับตั้งแต่เสด็จแม่ของเธอได้ล้มป่วยลูก เดี๋ยวนี้ปีกว่าแล้ว อาการของเสด็จแม่เธอก็ไม่ดีขึ้นหรืออาจจะทรงหรือทรุดอยู่แค่นั้นยังไม่มีอะไรดีขึ้น และหมอที่เข้าถวายการรักษาต่อเด็จแม่แต่ละคณะ มันก็แค่นั้นนะลูกอาจจะเป็นความด้อย วิชาความรู้ของหมอหรือว่าอาจจะเป็นโชคชะตาหรือว่าอาจจะเป็นอะไรพ่อไม่มีคำตอบที่แน่ชัด คราวนี้การที่พ่อเรียกพวกเธอทั้งสามขึ้นมาพบในยามนี้วันนี้ คือเมื่อคืนนี่ลูกพ่อนอนฝัน เสด็จพ่อทรงนิมิตฝัน ใช่ลูกเธอฟังให้จบแต่อย่าคิดว่าพ่อเธอนี่จะเป็นคนงมงายถึงกับเอาเรื่องฝันมาเป็นความจริง พ่อได้พินิจพิจารณาแล้วว่าถ้าไม่นำความฝันอันนี้มาเล่าสู่กันฟังนี่พ่อไม่สบายใจ เสด็จพ่อนิมิตฝันไว้ยังไงเลยว่ายังไง พ่อฝันแปลกลูกฝันเกี่ยวกับความเจ็บป่วยของเสด็จแม่เธอ พ่อฝันว่าพ่อออกเดินทางจากกนกนครนี่ลูกไปไหนไม่รู้นะในความฝันนั้นชีวิตจริงพ่อไม่เคยสัมผัสกับที่ตรงนั้น ในขณะที่พ่อเดินทางอยู่นั้นก็ได้ไปเจอกับนักบวช แต่ท่านนักบวชผู้นี้ดูเหมือนว่าท่านจะเป็นผู้ที่มีความรู้ เสร็จแล้วท่านก็ได้เรียกให้พ่อเข้าไปพบพ่อได้ทำความเคารพตามธรรมเนียม ท่านบอกว่านี่องค์ราชาสุวรรณวงศ์ในฝันนั่นเลยพระเจ้าค่ะในฝันลูก ท่านต้องการจะให้องค์ราชินีของท่านหายจากความเจ็บป่วยยาที่จะช่วยได้นั้นมีนะ เอ๊ะมันแปลกมากนะจ๊ะเสด็จพ่อแปลกมากลูกจักริด พ่อก็รีบถามทันทีว่ายานั้นมันคืออะไรอยู่ที่ไหนทำไมมันถึงวิเศษ และท่านนักบวชท่านนั้นบอกกับพ่ออย่างนี้ท่านบอกว่ายาขนาดนั้นเป็นน้ำธรรมดาแต่เป็นน้ำวิเศษ น้ำมันนี้มันเกิดขึ้นเมื่อสมัย อดีตเมื่อนานมาแล้วลูก เกิดขึ้นณที่ภูเขาคิชฌกูฏภูเขาคิชฌกูฏใช่ เป็นสถานที่ที่เหล่าพระอรหันต์ได้ทำพิธีสังคายนารวบรวมหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาขึ้นครั้งแรก และท่านยังบอกว่ามีพระมหากัสสปะเป็นประธานในครั้งนั้น ถ้าไปนำเอาน้ำตรงนั้นมาได้ อาการเจ็บป่วยทั้งหลายจะหายเหมือนปลิดทิ้ง เอ๊ะมันแปลกมากมันแปลกลูก ความฝันมันเกี่ยวพันกับความจริงอะลูกคราวนี้พวกเธอคิดกันยังไงในเรื่องนี้ โอ้มันถึงเวลาแล้วพระเจ้าค่ะนี่น้องจากทองน้องจากกฤษเราเป็นลูกทั้งสาม น่าจะทำหน้าที่เพื่อแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อเสด็จแม่ ค่าน้ำนมของเสด็จแม่เราน่าจะหาน้ำวิเศษมาในยามนี้ หม่อมฉันขออาสาเพื่อจะไปสืบหาน้ำวิเศษอันนั้นพระเจ้าค่ะหม่อมฉันไปด้วยพระเจ้าค่ะ ลูกจักริดไปด้วยพระเจ้าค่ะ เพียงแต่พวกเธอแสดงน้ำใจกันนี่ลูก ความกตัญญูที่มีในจิตใจของลูกทำให้พ่อขนลุกขนพอง ถึงแม้ว่าน้ำวิเศษจะได้มาหรือไม่ได้แต่น้ำใจอันประเสริฐของลูกที่พ่อแม่ปรารถนาเกิดขึ้นแล้วเอาเถอะลูกแต่เธอจะลองเสี่ยงนะลูกนะเธอก็มีความรู้ในทางพุทธประวัติในทางประวัติศาสตร์ ภูเขาคิชฌกูฏมันมีจริงอยู่ในความเป็นจริง แต่พ่อจะอนุญาตให้จักรเทพและจักรทองไปสองคนอ้าวหม่อมฉันแล้วพระเจ้าค่ะจักกฤษเธอยังเล็กลูกการเดินทางเข้าป่าเข้าดงไม่ใช่มันของจะง่ายนะลูกอุปสรรคมันเยอะแล้วก็อยู่ดูอาการของเสด็จแม่กับพ่อ โทษเสด็จพ่อถึงหม่อมฉันจะอายุน้อยหม่อมฉันจะเล็กแต่หม่อมฉันก็มีความเคารพและมีความรักต่อเสด็จแม่เท่าเทียมเสด็จพี่พ่อบอกว่าไปไม่ได้หม่อมฉันทูลลาพระเจ้าค่ะอย่าดื้อนะลูกจักริด พ่อไม่อนุญาตให้เธอไป นี่จากเทพจากทองพระเจ้าค่ะเธอจะไปก็ได้ลูกแต่ไม่ควรใช้เวลาเกิน1 ปีนะพี่สุขน้องสุขพี่ทุกข์น้องทุกข์อย่าแยกทางกันความกลมเกลียวสามัคคีถือเป็นพลังอันยิ่งใหญ่พระเจ้าค่ะแล้วก็บอกให้จักริดคืนมาด้วยบอกว่าพ่อไม่อนุญาตนะ หม่อมฉันกราบทูลลาเสด็จพ่อและกราบทูลลาเสด็จแม่ ขอให้เธอได้รับความสำเร็จลูกนะ เป็นพระมหากรุณาธิคุณพระเจ้าค่ะ งอรือบิตุรงพระทรงฤทธิ์ เหล่านี้เธอนังติดสตา บิตุรงพระทรงฤทธิ์นี้เธอนั้นติดสถาน งอยามกุมารมาพลัดพรากแล้วจากกรุงศรี เราขอให้สมดังตั้งพระทัย นั่นหรือเจ้าตานีเราตั้งคดีในเรื่องนั้น งอเราเสนอยาคือตั้งวง เราเสนอยาคือตั้งวง ราชโอรสขององค์ราชาสุวรรณวงศ์ ได้เสด็จออกจากพระมหานครกนกนครไปแล้วทั้งสามพระองค์ ไปด้วยความกตัญญูกตเวทีต่อ เสด็จแม่ ครับพี่น้องครับชีวิตมนุษย์เรามันเป็นเช่นนี้ ไม่มีมนุษย์คนไหนจะเป็นคนดีหรือคนเลวมาตั้งแต่กำเนิด กงจื้อท่านได้เปรียบชีวิตมนุษย์เอาไว้เหมือนกับสายน้ำที่เริ่มมาจากภูเขาย่อมมีความบริสุทธิ์ แต่สิ่งสกปรกแปดเปื้อนในลำน้ำแต่ละสายมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่อยู่ใกล้ชิดในฝั่งลำธาร มนุษย์เราก็เช่นเดียวกัน คำพังเพยก็ถึงได้กล่าวไว้ว่าคบบัณฑิต ทำให้ชีวิตเราสดใสคบพาลย่อมพาไปหาผิด คบบัณฑิตย่อมพาไปหาผล ติดตามดูราชบุตรทั้งสามพระองค์เลยครับ ว่าความกตัญญูกตเวทีแต่เริ่มต้นนั้นจะอยู่ในจิตใจไปโดยตลอดหรือไม่ ทำไมถึงเปลี่ยนแปลงถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ครับนิยายกำลังจะนำมาเล่าสู่กันฟังนับแต่ช่วงนี้ไปแล้วครับท่าน
นี่เหรอนี่ ไอ้ลุง เอาแรง แล่ตัวอื่น
กระผมจะขอนำมิตรรักนักชมมาถูสำนักโยคีดาบเงิน ตรงนี้ก็เรียกกันว่า สำนักพระโยคีดาบเงิน สำนักของโยคีเป็นที่อยู่อาศัยของสานุศิษย์ทั้งหลายหรือผู้ที่ไร้ญาติขาดมิตร ต้องมาอาศัย คุณธรรมเมตตาธรรมจากท่านอาจารย์ที่นี่เดี๋ยวนี้มีอยู่ถึง4ชีวิต มีเบญจลักษณ์นายทองนายแก้วแล้วก็นายเดียด ขณะนี้สานุศิษย์ทั้งสี่ ได้มาประชุมกันพร้อมหน้าท่านอาจารย์มีอะไรจะให้การอบรมบ่มนิสัยต่อสานุศิษย์เหล่านี้ ครับติดตามหาความเข้าใจมาดีครับ
แล่ตัวอื่นเดี๋ยวกูเบียดเบียดวัน
มันไม่กล้าว่าอะไรกัน